สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อ่ะ stand-in เนี่ยตัวนายตัวแทนเป็นไงบ้างอัพเริ่มที่อัพก่อนเลยแล้วกัน
ครับก็
ซีรีส์เรื่องนี้
ตื่นเต้นครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับทาง ไอ ซี อี วาย วาย ดี เอส ด้วยก็ จากนิยายที่มียอดอ่านเยอะเยอะมากๆอยู่แล้วพอได้มารับบทนี้ก็รู้สึกว่าเออมันแบบต้องทำให้ถึงจริงๆแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคน ก็ทำถึงกันมากถึงกันจริงๆทำถึงครับทำถึง
ทำถึงเอาภูมิเป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีใจมากครับ คือเราคนทำงานพอเห็นผลงานออกมาเอ่อพวกเรานักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนรู้สึกว่ามันมันหายเหนื่อยมากๆครับ รู้สึกว่าแบบ โอ้มันดีมันดีมากจริงๆครับ
เรื่องราวสั้นๆของเรื่องของเรื่องนี้อัพ spoil ให้หน่อยเลยฟังให้หน่อยครับเป็นยังไง
ก็เป็นเรื่องราวของโจนะฮะ
ครับ
สตันแมนคนหนึ่งนี่อยู่ตรงว้าย
โอ้โห
นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ โจเนี่ยก็เป็นสตันแมนจากจากตอนหนึ่งที่ได้ดูไปเมื่อกี้เนาะก็แบบว่าก็ รับหน้าที่เป็น stand-in ของพี่ตรงซึ่งรับบทโดยพี่เมย์นะครับผมก็ ตัวโจเนี่ย ก็จับพลัดจับผลูมาเจอกับหมิงได้โดยที่หมิง หมิงเองก็ ใช้โจเป็นตัวแทนใครบางคนอยู่ครับผมแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้โจต้องเสียชีวิตขึ้นแล้วก็กลับเข้ามาอยู่ในร่างใหม่แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นต้องไปรอติดตามครับ
อ่ะงั้นถามหน่อยแต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไงฮะทีละคนเลยค่ะ เริ่มที่อัพก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะครับผมได้ครับครับผมอาอาภูมิพัฒน์นะครับรับบทเป็นหมิงนะครับผมหมิงก็เป็น ลูกคุณหนูเอาแต่ใจอยากได้อะไรก็ต้องได้ ครับผมแตกต่างตัวตัวตัวจริงมากเลยครับ
ตัวละครนี้ตรงกับตัวอัพมากเลย
แตกต่างครับแตกต่างสุดๆเลยครับไม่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 เคยได้อะไรเลยครับ
ครับ
ครับภูมินะครับรับบทเป็นโจนะครับ โจก็เป็นคนที่เอ่อเข้มแข็งคนหนึ่งเพราะว่าชีวิตโจเนี่ยเป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นโจผ่านอะไรด้วยตัวคนเดียวมาตลอดครับแล้วก็เป็นคนที่คนรอบข้างชอบที่จะอยู่ด้วย เพราะว่าเป็นคนที่ให้ความสุขกับคนอื่น
พี่เมฆพี่เมฆ
ครับผมก็เมฆเศรษฐกิจนะครับผมรับบทเป็นตรงครับตรงเนี่ยก็จะเป็นอ่าซูเปอร์สตาร์ที่มีความทะเยอทะยานครับผมก็เขาจะเป็นคนวางแผนทุกๆอย่างที่จะเหมือนให้ตัวเองอ่ะได้มีชื่อเสียงได้โด่งดังอยู่เรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาก็จะมีความพยายามที่ควบคุม อ่าคนของตัวเองไม่ให้เกินหน้าเกินตาอะไรอย่างเงี้ยครับผมนั่นก็คือโจนั่นเอง
ต่อไปเลยอ่ะ หญิงเดียวหนึ่งในเรื่อง
ครับผม
<laughs> ซูนะคะรับบทเป็นเมย์ค่ะ เป็นพี่สาวของหมิงค่ะแล้วก็เป็นแฟนพี่ตรงค่ะ
ครับผม
เป็นฮะตัวละครตัวนี้เป็นไงบ้างสำหรับเรา
ก็เป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็รักแฟนนะคะดำเนินชีวิตด้วยความรักอะ
รักน้องด้วยเปล่า
รักดิ
เออ
อ่ะต่อเลย
สวัสดีครับก็ผมลอตเต้
ขยับขยับมาใกล้ๆ
เฮ้ยมามามาอะไรมาตรงนี้หน่อย
สวัสดีครับผมลอตเต้ครับรับบทเป็นยิมครับอ่า makeup artist อันดับหนึ่งครับที่แต่งหน้าของนักแสดงชื่อดังอย่างพี่ตรงครับแล้วก็พี่ๆทุกคนครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับต้องรับบทเป็น makeup artist
โอ้ก็ต้องทำการบ้านเยอะเลยครับเรื่องการแต่งหน้าซึ่งเราแบบไม่มีความรู้ด้านนี้เลยก็ต้องแบบทำการบ้านเยอะมากแล้วก็ต้องแบบมือ skill การจับแปรงนิดนึงครับ
มาบ้านนี้บ้าง
ครับปอเช่ธนาธรครับรับบทเป็นซอนครับ ก็ตัวซอนจะเป็นอดีตสตันท์แมนนะครับที่ได้ไปเดบิวต์ที่เกาหลีแล้วก็เหมือนว่าเราสนิทกับพี่โจอยู่แล้ว เรากลับมาไทยแล้วเราก็เลยแบบกลับมาหาพี่โจครับแล้วก็จะเป็นตัว ตัวละครตัวหนึ่งที่ช่วยพี่โจตลอดทั้งเรื่องครับผม
ต่อไปเลยครับ
ครับผมบิลลี่พศธรนะครับรับบทเป็นเลขาจิมนะครับเลขาจิมก็จะเป็นเลขาของคุณหมิงนะครับผม
ส่วนตัวครับเลขาส่วนตัวผมเองครับ
เลขาส่วนตัวครับผมแล้วก็แบบคอย ตามติดคุณหมิงนะครับ ไปทำงานไปทำหลายๆอย่างนะครับผม
ตามติดจริงครับเหมือนเงาเลยครับ
ตาม
ตามติดจริงทุกก้าวเลยครับทุกก้าวเลย
ขยับเข้าไปใกล้ๆไมค์ก่อน
สวัสดีครับผมอินทัศน์นะครับรับบทเป็นพี่ไม้นะครับก็เป็นพี่ชายคนโตของตระกูลเนาะแล้วก็ ต้องคอยดูแลน้องๆแล้วก็ธุรกิจของที่บ้านนะครับ
สวัสดีครับผมวินเนอร์ธนทัศน์ครับก็ ทุกคนน่าจะเห็นผมแวบๆแล้ว
เห็นผมแวบ
ๆได้ทีไม่ได้ทีอ่ะ
ครับสวัสดีครับผมวินเนอร์ธนทัศน์นะครับก็ผมรับบทเป็นโจคนที่ชื่อโจเหมือนกันวันนี้ทุกคนก็จะเห็นผมแวบๆแล้วก็แต่อาจจะยังมีคนงงเนาะว่าแบบเอ้ยเขาคือใครอะไรยังไงก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่น่าติดตามน่าสนใจนะครับก็อยากให้ทุกคนรอดูนะครับยังไม่เฉลยนะครับว่าเป็นใครแค่บอกว่าชื่อโจเหมือนกันครับผม
เป็นยังไงคะเมื่อกี้เสียงฮือฮาเต็มเลยในโรง
อี พี แรกสำหรับวันนี้ความรู้สึกของ
ดีดีใจครับดีใจครับดีใจที่ ที่ คนที่มาดูชอบ เพราะเราก็รู้สึกว่าพอได้มาดูกับทุกคนมันแบบมันเป็นอีก
ใช่ครับ
มันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเนาะว่าเพราะว่าถ้าถ้าไม่ได้มาดูพร้อมกับทุกคนอ่ะเราคงแบบนั่งอยู่บ้านแล้วเราก็คงคิดว่า เขาจะชอบกันไหมวะเขาจะแบบโอเคไหมวะอะไรไหมวะแต่วันนี้พอได้ยินเสียงตอบรับเราก็ดีใจ หายเหนื่อย
เหมือนกันครับก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่า แบบผมชอบเวลามาดูร่วมกันผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบดูหนังหลายคนมันสนุกกว่านะครับแล้วก็นี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วก็ยังประทับใจเหมือนเดิมครับในการแบบดูร่วมกับทุกคนเพราะมันหายเหนื่อยครับมันหายเหนื่อยจริงๆแบบว่าสิ่งที่พวกเราทุกคนน่ะร่วมร่วมมือร่วมใจกันแบบทำ
ได้ดูตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้าง
กูมาอยากดูแบบข้างหลังนะเพราะว่าดูข้างหน้าแล้วแบบหน้ามันใหญ่อยู่เนี่ย แล้วก็แบบนั่งดูพี่ครับว่าผมเป็นยังไงผมไอ้ซีนี้ผมสั้นเอ้ยอันนี้ผมยาว อะไรครับ
พอแล้วพอแล้ว
ขอโทษครับขอโทษ
ทีนี้เรามีความคาดหวังมากน้อยแค่ไหนจากกระแสตอบรับเมื่อกี้ที่ดูเร็ว
ก็ ถ้าพูดตรงๆผมเชื่อว่าทุกคนก็คาดหวังทั้งนักแสดงเองทั้งทีมงานทุกคนก็คาดหวังอยู่แล้วเพราะว่าเราทุกคนแบบใส่สุดมากๆทั้งทีมงานเองก็ใส่เต็มทีม prop ทีมเสียงทีมไฟทุกอย่างมาแบบครบทั้ง action เองพี่ดีจ้าด้วยพี่โขมด้วยอะไรเงี้ยคือ เหมือน เราเทหมดหน้าตักจริงๆกับกับซีรีส์เรื่องนี้ก็ ก็ถ้าถามว่า คาดหวังไหมคาดหวังอยู่แล้วผมก็ต้องคาดหวัง
ก็ก็คาดหวังครับจริงๆคาดหวังตั้งแต่ถ่ายแล้วครับอยากให้มันออกมาดีอยากให้แบบว่ามันออกมาเป็นมนุษย์เป็นคนให้มากที่สุดครับอยากอยากให้อยากให้ทุกคนชอบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่าก็ก็ไม่กดดันเกินไปแต่ว่าทำเต็มที่ครับ
เหมือนเคมีโดยรวมในโรงเมื่อกี้มันแฟนเสียงกรี๊ดกราดกับคนดูอะไรอย่างนี้ทำให้เราอุ่นใจขึ้นไหมเออ ทำให้เราอุ่นใจขึ้นไหมเสียงชมเสียงเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจใช่ไหม ก็ดีใจที่คนชอบดีใจที่คนชอบครับ
ก็อุ่นใจขึ้นเอออุ่นใจขึ้นครับ
มันเป็นตัวละครที่น่ารักทั้งคู่ เอ้ยหมิงนี่อาจจะแรกๆอาจจะไม่น่ารักเท่าไหร่ แต่หลังๆจะโอเคครับแค่นี้พอ
<laughs> ตัวละครอื่นๆก็ก็มีมิติของตัวละครทุกตัวครับผมก็
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยๆเห็น
ใช่อยากให้ทุกคนได้รอติดตามเพราะว่าแต่ทุกทุกคนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย มีเบื้องหลังของตัวละครอยู่หมดทุกคนครับ
เออเหมือน เหมือนซีรีส์มันจะซ่อนเงื่อนอะไรบางอย่างไว้เยอะมาก
ใช่ใช่ครับ
จริงๆเรื่องนี้มันมีปมเยอะไหมฮะที่จะต้องตามแก้ตาม
ก็ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะมากเลยล่ะครับแล้วก็คิดว่าทุกปมมันมันมีเหตุและผลของมันที่ทำให้ไปประจวบรวมกับปมใหญ่ด้วย
เยอะ ใช่ แล้วก็ทุกๆคนมีปมของตัวเองหมดเลยนะครับใช่ในเรื่องอยากให้ติดตามว่ามันคืออะไรและน่าติดตามมากแค่ไหน
ครับ
อย่างเส้นเรื่องนี้มันดูยากไหมเอาจริงเพราะมันมีตัวละครที่เหมือนว่าเอออีกคนนึงไปอยู่ในร่างอีกคนนึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงผมว่ามันดูไม่ยากนะแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนดูการเล่าเรื่องของพี่เป๊ปด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องของพี่เป๊ปอะมันมันมีความใหม่
ใช่
มันมีมันมิติมันมีมิติบางอย่างที่เราแบบไม่ค่อยเคยเห็นบนบนภาพยนตร์
อืม
หรือซีรีส์ก็อยากให้รอติดตามผมว่าดูไม่ยากครับผมแล้วก็ทุกคนก็จะเข้าใจไปเติบโตไปพร้อมๆกับตัวละครที่ที่เดินเดินทางไปข้างหน้าเสมอ
หลายฉากที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ภาพมันจะเล่าออกมายังไงว่าคนหนึ่งคืออีกคนหนึ่งในร่างอะไรเงี้ยก็แต่พอเห็นการถ่ายทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าวมากแบบว่าพอถ่ายเองแล้วอ๋อ เขาเล่าแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยครับใช่ชอบมาก
ต้องลองดูครับ
ครับ
หาให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ดูกันที่ไหนทางไหนยังไงยังไง
เลยลุยเลย
ผมก็ฝากซีรีส์เรื่อง My Stand In ตัวนายตัวแทนด้วยนะครับผมเป็น iQIYI Original เรื่องแรกเลยก็ขอขอบคุณทาง iQIYI ด้วยนะครับผม ก็อยากฝากทุกคนไว้เพราะว่าบอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอนครบรสชาติแน่นอนเป็นโรแมนติกดราม่าที่มีแอคชั่นด้วย
ใช่
แล้วซึ่งฉากแอคชั่นเนี่ยก็ถูกดีไซน์ขึ้นมาอย่างสวยงามโดยพี่ทีจ้าแล้วก็มีพี่ผมมากำกับให้ด้วยก็เรียกได้ว่า ฟอร์มก็ฟอร์มฟอร์มฟอร์มใหญ่อะฟอร์มใหญ่อยู่ครับผมแล้วก็คิดว่าทีมงานนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆถ้าดูถ้าได้ดูอ่ะเชื่อว่าทุกๆคนจะได้รับรู้ถึงความเต็มที่ที่นักแสดงทุกคนใส่เข้าไปทีมงานทุกคนใส่เข้าไปด้วยก็ฝากด้วยครับทาง
ฟอร์มใหญ่
iQIYI และ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม นะครับ ทุกวันศุกร์เวลา
เวลาสองทุ่ม
สองทุ่มเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับ